สิ่งที่ผมกำลังทำหนังที่ผมกำลังสร้าง ผมไม่ได้ทำให้ครอบครัวผมดูแค่นี้ ผมทำให้คนทั่วประเทศ ทั่วโลกคอหนังได้ชมกัน เพราะฉะนั้นความเป็นมหาชน คุณภาพต้องดีที่สุดสำหรับผม และคายอ้อเป็นหนังเรื่องแรกของผมและวงการหมอลำ นี่คือสิ่งที่บอสโจพิมพ์ไว้ค่ะ เมื่อประมาณ 57 นาทีที่เพิ่งผ่านมานะคะ เป็น โพสที่บอสโจโพสไว้ในหนุ่มโจโยมนินทร์นาวงศาค่ะสาวน้อยเพชรบ้านแพง ต้องบอกค่ะคุณผู้ชมค่ะในมุมของแฟนคลับที่รอคอยนะคะว่าใครจะเป็นผู้กำกับในครั้งนี้ก็ต้องดีใจมากๆเลยทีเดียวค่ะ ที่เราได้ฤกษ์งามยามดีนะคะ ซึ่งผู้กำกับที่ได้เป็นผู้กำกับคนสำคัญค่ะนั่นก็คือพี่ใหม่ค่ะภวัตพระหนังคสิรินะคะกับการการันตีผลงานค่ะกำกับภาพยนตร์ดังเรื่องนาคปรก แล้วก็อีกหลาย ๆ เรื่อง นอกเหนือจากนี้ค่ะยังเป็นผู้กำกับละครที่โด่งดังจากเรตติ้งอันดับสูงสุดของปีนั้นในประเทศค่ะอย่างเรื่องบุพเพสันนิวาสหรือว่าอเจ้านะคะ แล้วก็ผู้ช่วยผู้กำกับนะคะก็คือพี่เอี้ยงค่ะสวนีอุทุมมา นักแสดงภาพยนตร์เรื่องร่างทรงมาร่วมสร้างทำให้เป็นสิ่งที่แฟนคลับตอนนี้เราเชื่อว่าหลาย ๆ คนน่าจะดีใจมาก ๆ ที่เราได้คนเก่ง ๆ นะคะมากำกับ ดิฉันน่ามีบุญมากเลยทีเดียวครับผู้ชมค่ะหน้าขาวมากเลย เหมือนกับว่าดีใจมากทีเดียวที่ได้เห็นว่าใครนะคะมาเป็นผู้กำกับในครั้งนี้ สิ่งสำคัญที่สุดแหละถามว่าตกใจไหมที่ชื่อผู้กำกับเป็นคนนี้ต้องบอกว่าไม่ตกใจ เพราะเรา รู้สึกอะว่า บอสโจเฮียหน่อย แล้วก็พี่ๆทุกๆคนที่อยู่ในสาวน้อยไม่ทำให้หนังเรื่องนี้พังแน่นอนอยู่แล้ว ก็ต้องเป็นบอกว่าน่าจะได้คนดีมาอยู่แล้ว เป็นสิ่งที่เรารู้กันอยู่แล้วว่าน่าจะต้องเป็นคนเก่ง แล้วก็เป็นคนเก่งระดับประเทศจริง ๆ อย่างที่บอสบอกไว้ ทุกคนมองเห็นอะไรบ้างคะกับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นณตอนนี้ ดิฉันดีใจมากเลยอะ ที่คนที่มาทำหน้าที่ตรงนี้ เก่งกว่าผู้กำกับคนที่แล้วที่คายอ้อได้ดีดไป ไม่ต้องพูดถึงว่าเป็นเรื่อง ของการผิดใจกันแบบเพื่อนในกลุ่มเพื่อนหรืออะไรก็ตามนะ แต่อย่างหนึ่งเราอะแค่รู้สึกว่า หนังอะมันใหญ่กว่าตัวผู้กำกับคนเก่ามากเว้ย เพราะฉะนั้นแล้วอะสิ่งที่เขากำลังทำอะมันต้องเอาคนเก่งระดับประเทศแบบนี้แหละมาทำหนูยอมรับเลยว่าตอนแรกหนูไม่รู้จักผู้กำกับคนแรกเลยนะ แล้วหนูก็ไม่ได้ตื่นเต้นกับคายอ้อมากอะ แต่ว่าพอเวลาหนูมาถึงจุดเนี้ยที่หนูรู้ว่าพี่ใหม่เป็นคนทำอ่ะหนูรู้สึกตื่นเต้นกว่าเดิมมากพอสมควรเลยทีเดียว แล้วก็รู้สึกว่าสิ่งเนี้ยมัน น่าจะเกิดอะไรใหม่ๆกับวงการบันเทิงไทยได้จริงๆ เราจะอวยทั้งทีก็จะอวยได้แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะแบบ ได้เสียงดังมากยิ่งขึ้น แล้วก็เชื่อว่าสิ่งนี้น่าจะทำให้บอสโจได้ในสิ่งที่บอสโจคาดหวังนะคะ นั่นก็คือเป็นภาพยนตร์100 ล้าน หรือเป็นภาพยนตร์พันล้าน อย่างที่หลายๆคนรอคอย เพราะว่าการันตีค่ะ ต้องบอกว่าในกลุ่มของคนที่ไม่ได้ตามสาวน้อย หรือว่าคนที่ไม่ได้รักอุ๋งอิ๋งอ่ะก็ต้องอยากได้สิ่งที่มันการันตีหนังหรือว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ รายชื่อผู้กำกับสำคัญไหมสำคัญมากที่สุด สำหรับดิฉันนะ ถ้าไม่ใช่แบบว่าอย่างพี่ต้องเตอย่างเงี้ย คือที่แบบมาดังเพราะหนังภาพยนตร์เรื่องนั้นแบบเกือบ 100% น่ะ จำเป็นค่ะ ที่ต้องมีผู้กำกับที่เป็นมากฝีมือดีเพื่อที่จะมาใช้เพื่อเป็น message ในการโปรโมทภาพยนตร์ในเรื่องนั้นนะ ซึ่ง นาคปรกก็รู้กันจากกันทั้งประเทศ บุพเพสันนิวาส นำโดย production ของ Broadcasting ของพี่หน่องอรุโณชา ก็ทำรายได้ระดับประเทศแล้วก็คนรู้จักรีบกลับบ้านค่ะ เพื่อที่จะไปดูหนังเรื่องนี้ magnet สำคัญในภาพยนตร์เรื่องนี้มีหลายหลายคนมากๆเลย ต้องบอกว่าดิฉันดีใจค่ะที่ดิฉันจะได้เห็นอุ๋งอิ๋งเล่นละคร ได้เห็นอุ๋งอิ๋งเล่นหนัง เพราะว่า เรามองไม่ออกว่าน้องจะเล่นยังไงอ่ะ เราไม่เคยเห็นอุ๋งอิ๋งเล่นละครเลยนะ นอกเหนือจากการที่อิมโพไวในบทละครบนเวทีหมอลำเนอะ เราจะได้เห็นอุ๋งอิ๋งเล่นละครค่ะ ผ่านการกำกับโดยผู้กำกับระดับประเทศ แล้วก็พี่เอี้ยงค่ะที่เป็นผู้ช่วยผู้กำกับในครั้งนี้ แล้วก็ช่วยเขียนบทด้วย น้ำตาที่เกิดขึ้นค่ะของการประชุมวันนี้เราเห็นในคลิปนะคะ แล้วก็แต่ว่ายังไม่ได้ดูแบบละเอียดมากเนาะ เราพอจะรู้แล้วว่าเขาดีใจอ่ะเขาดีใจกับสิ่งนี้กัน นะคะ แล้วก็เราก็ดีใจเช่นกันค่ะที่สาวน้อยได้คนเก่งๆแบบนี้ มาทำให้อุ๋งอิงดังขึ้น อย่างแรกเลยพูดตรงๆเลย ทำให้อุ๋งอิงดังขึ้นนะคะ แล้วก็ได้เห็นผลงานน้องในหลายๆมุมมองมากยิ่งขึ้น รวมไปถึงค่ะ เราน่าจะได้เห็นคุณออฟสุรพลนะคะ เล่นภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ไม่เคยเห็นเขาเหมือนกันนอกเหนือจากเขาเล่น MV ในซีรีส์ใน MV ในซีรีส์เลย MV ให้กับน้องอุ๋งอิงนะคะ แล้วก็การร้องเพลงฝีมือการร้องเพลง คนที่เรารักทั้งนั้นเลยอยู่ในเรื่องนี้อ่ะเนาะ ก็น่าจะทำให้พวกเราน่าจะดีใจที่ได้ดูกันนะคะ ขออวยพรละกันค่ะให้ สิ่งต่างๆที่กำลังจะเกิดขึ้นหลังจากนี้ค่ะ ในมุมของผู้กำกับ แล้วก็ในมุมของผู้ช่วยผู้กำกับ ขอให้การเขียนบทที่กำลังจะเกิดขึ้นเต็มไปด้วยความ ครีเอทีฟแล้วก็ความคิดสร้างสรรค์ในการรังสรรค์สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น ขอให้ ทุกๆการคิดหรือว่าทุกๆการประสานไม่มีอะไรติดขัด ขอให้ ภาพในหัวของผู้กำกับที่กำลังจะเกิดขึ้นเป็นภาพที่ ทำให้เกิดปรากฏการณ์ไวรัลสำคัญสำคัญในประเทศที่กำลังจะเกิดขึ้นสิ้นปีนี้ ขอให้ภาพยนตร์ที่กำลังจะเกิดขึ้นเต็มไปด้วยผู้คนที่ใครๆก็อยากดูคายอ้อ ขอให้ คายอ้อนำเสนอ รากเหง้าของความเป็นคนไทยบรรพบุรุษของการเป็นคนหมอลำ ขอให้ทุกชีวิต ที่เกิดขึ้นเพราะคำว่าหมอลำ ทั้งที่อยู่ในบนโลกนี้หรือว่าผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว ต่างภาคภูมิใจในความเป็นหมอลำ แล้วก็ทำให้สิ่งนี้มันการันตีได้นะคะว่า คนหมอลำนี่แหละที่เป็นคนที่ สามารถสร้างศิลปะวัฒนธรรมแล้วก็ทำให้คนเกิดการจรรโลงใจค่ะแล้วก็มีความสุขกับศิลปะบันเทิงที่ถูกนำเสนอมาเป็นร้อย เป็นร้อยปี ขอขอบคุณค่ะขอบคุณ พี่ใหม่นะคะที่รับเป็นผู้กำกับเรื่องนี้ขอบคุณพี่เอี้ยงที่เขียนบทเรื่องนี้แล้วก็ขอขอบคุณบอโจขอบคุณอุงอิงขอบคุณเฮียหน่อยขอบคุณพี่ๆทุกคนเลย ผู้จัดการบอโจด้วยแล้วก็ เซียนนท์หรือว่าใครก็ตามที่เกิดทำที่คิดใหญ่ค่ะ ที่คิดใหญ่แล้วทำถึงเราในมูลแฟนคลับก็พร้อมที่จะอวยแล้วก็พร้อมที่จะส่งใจแล้วก็ทำให้ สิ่งนี้เกิดเป็นปรากฏการณ์ระดับประเทศในอนาคตนะคะขอบคุณที่ดูคลิปนี้กันด้วยแล้วก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ใครที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็สามารถที่จะ donate ในลิงก์ใต้คลิปนี้ได้นะคะโอเค see you บ๊ายบายขอบคุณค่ะ